โอเคต่อจากรางดาวนะครับก็ทุกวันพุธ ไม่สามารถขยับได้ไม่งั้นเดี๋ยวมัน reset เวลาเพี้ยนนะครับมาดึกเราก็มานะบอกก่อน <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นแหละ โอเคไปกับ บันทึกเคียงจันทร์นะครับ ในทุกๆวันพุธ เดี๋ยวเปิดเกมก่อนแป๊บนึง แต่วันนี้ไม่ได้เข้า Miliastra World เลยเนี่ยว่ะเดี๋ยวต้องเข้าไปแล้วเนี่ย วันพุธ ก็ดีแหละเข้าเสร็จก็จัดการอย่างอื่น แวะแป๊บเดียว ได้มาราธอนจัด
悪くない芽が出たわ。
มาแล้ว ไปครับ
今日も引き続きサボりましょう。
พวกคุณคิดดูดิอันนั้น12ชั่วโมงจะ13แล้วอะแล้วผมมาต่ออันนี้ พักก็คือกินน้ำอะ กับเข้าห้องน้ำอะมีอยู่2อย่างอะ ตรงนะ หน้าก็ใช้ยากเหลือเกิน มันต้องมันโดดข้างนี้
仕事。
ล็อกอิน แล้วก็นี้เลยแล้วกันนะเอาสักรอบหนึ่ง เบื่อไอคอนเทนต์นี่มากเลยเอาจริง อ่ะมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วดูจากสภาพนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไปเลยนะสำหรับ part ของตัว บันทึกเครื่องเคียง ไม่เคียงจันและเอาเครื่องเคียงแล้วกันหิว เดี๋ยวค่อยรับ ก็ไปกันกับ ทุกวันพุธนะครับ กับน้องโคลัมบีน่า ไป ดึกแค่ไหนเราก็เล่นนะ จริงๆจะบอกว่านี้มีกาชาเซเลตโซนด้วยผมก็ไปเข้ามาอยู่นะครับ เงี้ยต่อแป๊บนึงมั้ง อ๋อพวกนั้นไม่น่าโดนหรอกครับมันเกิดแล้วตอนเนี้ย ไม่ผิดกฎนี่ยกเว้นเขาจะออกกฎใหม่
おお、今日は賑やかだ
มันเป็นด่านที่มันเหมือนกับ
な。月霊たちがコロンビーナの周りで踊ってる
เข้าแล้วแบบมันสั้นนะ
ぞ。
ไพมอนบอกที่นี่คึกคักจังมีพูดจันทาเต้นรำอยู่ข้างๆโคลัมบีน่าด้วยเยอะแยะเลย
あれ、踊ってるわけじゃないのか？あいつらじゃれついてるみたいだ。
ไพมอนบอกไม่ใช่นี่นาพวกพูดกำลังอ้อนเธอนี่
コロンビーナが埋まっちゃうぞ。
โคลัมกำลังจะโดนลุมทับแล้ว
助け。
<laughs> น้องบอกช่วยด้วย แล้วเอาไงเนี่ย อ๋อ
ありがとう。
เอาไว้ก่อนเลยสักรูปหนึ่งได้ไหม แล้วถ้ามันไปโดนงั้นน่ะแบบตะกี้คือถ่ายไม่ทันนะเนี่ยหน้าได้รูปตะกี้มากเลยไอ้ที่เขาโดนลุมๆอยู่อะ ปืนใหญ่อะไรอะคุณมีด้วยเหรอ
一体どうしたん
เอ้าเวรกรรม
だ？こいつらいつもはここまで興奮しないよな。
ไพมอนบอกปกติพวกพูดจะไม่คึกคักขนาดนี้นี่นาเกิดอะไรขึ้น
うん。ちょっと一緒に遊んであげたら、
อ๋อเขาเล่นเกมกับเด็กๆอยู่
すごく喜んじゃって。
พูดก็เลยคึกโอเค คึกแบบใดเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อีกงั้นเอานี้ก่อนแล้วกันจอจะดำแป๊บหนึ่งนะครับพยายามแคปภาพอยู่แล้วครับไป มาวัยรุ่น คืออีท่าไหนว่าไปล้อมขนาดนั้นน่ะ
遊び終わったらじゃれついてくるなんて
ก็คือสนุกมากเกินไปแล้วพูดก็ล้อมอ้อนอยู่ใช่ไหม
犬みたいだな。
ไพมอนรู้สึกว่าเหมือนน้องหมาเลยนะ เนี่ยสนุกเสร็จก็มาล้อมเราบอกนี่คงเป็นวิธีแสดงความขอบคุณกับพวกเขาละมั้ง
ちょっと油断してたら、この子たちに埋もれちゃった。
โคลัมบอก เพียงแต่ครั้งนี้พอเผลอแป๊บเดียวคำขอบคุณก็มาทับถมเป็นกองเลยแหละ
なんだかんだお前ってこいつらのことはベタベタに甘やかしてるよな。
ไพมอนบอกถึงจะพูดแบบนั้นแต่เธอก็ตามใจพวกเขาอยู่ดีไม่ใช่หรอ
君も試してみる？
โคลัมบอกอยากลองบ้างไหม เราบอกว่าโคลัมสนุกกับการโดนล้อมหรอ
うん。正解しないとダメだけどね。
เอ๊ะอันนี้คือหมายถึงว่าเราจะเล่นกับเขาด้วยใช่ไหมไม่ใช่แค่ล้อมเนาะ อันเนี้ย นั่นมันลองเล่นด้วยนะครับ โดนล้อมไม่เป็นไรขอแค่สนุกก็พอแล้วตอบถูกใช่ไหม
お前たちを夢中にさせた遊びがどんなもんか確かめてやるぜ。
ไพมอนบอกได้เลยฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเป็นเกมแบบไหนถึงได้เป็นที่ชื่นชอบของผู้จันทาขนาดนี้
ほら、
โคลัมบอกไปสิ
始めよう。
ไปไหนน่ะ นี่คืออะไรซ่อนแอบเหรอ แล้วก็จอดำ เขาทำอะไรกันน่ะ
何の絵か
ให้ถ่ายภาพอ๋อนี่เหมือนอันนี้เลยนะเนี่ยไอที่แบบว่าเป็นเกมแบบที่มีภาพบนหัวใช่ไหมหรือว่าจะเป็นคำบนหัวเงี้ยแล้วให้คนอื่นทายนะครับ
当ててみて。
ให้แบบยกไว้บนหัวคนที่ต้องทายอ่ะ
えずいぶん抽象的だな。
เอาใหม่คนที่ต้องทายต้องเอาภาพไว้บนหัวใช่ไหมแล้วบอกใบ้เอ้ยไม่ใช่แล้วเสร็จปุ๊บมันจะมีคำบอกใบ้ติดอยู่ตรงภาพแล้วจะมีการเขียนอย่างนั้นน่ะแล้วไอ้คนอื่นน่ะที่เล่นด้วยกันน่ะต้องพยายามบอกใบ้ไอ้คนที่ทายที่ถือภาพอยู่ ไพมอนบอกนามธรรมเกินไปนะครับ
コロンビーナ、お前本当に分かったのか？
ไพมอนหาว่าโคลัมตอบถูกจริงๆหรือเปล่า
間違える時の方が多いよ。
โคลัมบอกเหมือนตอนที่ตอบผิดจะเยอะกว่านะ
おいらは降りるぞ。
ไพมอนบอกยอมแล้วให้เราลองทายดูนะครับ
旅人任せた。
นี่อะไรอ่ะ จมูกแทงปลากวางหรือเปล่าน่าจะกวางนะใบมาเนี่ย ผู้จันทาบอกถูกใช่ไหม
お、この反応は。
ถูกนะครับ
正解みたい。
น้องบอก
おめでとう。
ยินดีด้วยทายถูกแล้ว แล้วยังไงต่อ อุโดนล้อมทายถูกแล้วโดนล้อมอ๋อ
満足したか？
ไปมอนถามว่าพอใจหรือยังนะครับเราบอกนุ่มฟูอยู่นะนุ่มฟูจริงๆโคลัมก็บอกพวกมันชอบเธอนะ
気に入られてるみたいだね。この子たち、
ฉันรู้สึกได้เลยว่าตอนที่เด็กๆพวกนี้เข้าใกล้เธอพวกเขาจะดูผ่อนคลายลง
全然警戒せずに君に近づいてく。角鹿が月光を浴びて成長するみたいに、月霊も君が振りまいてる何かが好きなのかも。
เอาตรงๆป่ะ เป็นประจำอ่ะเปิดเกมใหม่แล้วชิบหายไปวอดกันหมดนะครับ คุณภาพ drop เยอะยกเว้นอันที่เขาโฟกัสอยู่จริงๆอ่ะบางช่วงอ่ะ ยังไม่ลงตัวหรอก อีกนานน่ะ เดมสเลสบอกว่าเหมือนกับที่กวางเขาน้ำแข็งชอบอาบแสงจันทร์เพื่อเติบโตพวกภูตจันทราก็คงจะชอบบางอย่างที่เปล่งประกายออกมาจากจิตใจของเธอเหมือนกัน
何かってなんだ？
ไปมอนถามว่าแล้วมันคืออะไรนะครับ
優しさと
ความอ่อนโยนและความใจดีแหละมั้งโคลัมบอก
綺麗な心かな。
แค่นี้เลยใช่ไหม คุยได้อีกปะ ได้รับอ้อมกอดของจันทราแล้วพร้อมกับพูดจันทราด้วยรอบนี้
よかったらまた一緒にゲームをしてあげて。
เขาบอกถ้ายินดีมาเล่นกันอีกนะ คุณไม่ได้คลิกคงเดียวผมบอกเลยไอ้เรื่องการส่งต่อเนี่ยเวลาขึ้นเกมใหม่อะครับ มันมีปัญหาหนักมากเลยนะแบบเหมือนกับ ตอนช่วงหนึ่งจะมีทีมงานชุดหนึ่งที่แบบเขาไปบุกเบิกเกมใช่ป่ะแล้วเขา setting มาไว้แล้วหลังจากนั้นก็คือเวลาที่เปิดเกมใหม่เสร็จปุ๊บ กูโดนดึงตัวอีกแล้ว <laughs> เป็นประมาณนั้นอะ หลายทีแล้วแล้วแบบเหมือนกับไม่ลงตัวไม่ลงตัวมากตอนแรกๆลังดาวดีนะแต่หลังๆมันเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้น่ะงงกัน แบบมึนๆน่ะ ช่วงนี้คือที่เขาเน้นน่าจะเป็นตัวส่วนของ Honkai Anima Nexus นั่นแหละ ถ้าจะพูดกันจริงๆอะนะ แต่ว่าไอ้เคสเนี้ยครับมันคือของเก่ามัน drop หมดเลยอะ หลายๆอันน่ะ หลายๆช่วงอะ จริงๆต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่า มันเป็นช่วงไหนอะนะ ตอนเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามัน drop จัดจะมี2อันก็คือทีมงานฝั่ง third ที่ก็คนเล่นก็ลดลงเรื่อยเนาะแล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะแก้ปัญหากันในเรื่องเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมบอกตรงๆนะที่แบกคือแบกในเรื่องนะเว้ย third อะที่จะมีคนเล่นอยู่หลายๆส่วนน่ะ combat เฉยๆนะ แล้วก็ทางข้างของ Star Rail นี่คือหลาย patch drop มาก drop หนักน่าจะเป็นเพราะว่าทีมงานโดนดึงไปแต่ว่าของฝั่ง Genshin กับ Zenless นี่คือ Zenless นี่คือแล้วแต่ช่วงอะเนื้อเรื่องก็อยู่ในเกณฑ์โอเคอะใช้คำนี้แล้วกันส่วน Genshin นี่คือเหมือนช่วงนี้เขาเน้นเขาเลยทุ่มงบมาลงก็เลยโชคดีไป มันไม่แก้ดิเรื่องของเรื่องอ่ะปัญหาของตัว third ในความเป็นจริงคือเกมมันไปต่อได้แต่ว่าเขาต้องเข้าใจผู้เล่นก่อนว่าบางทีคือเคสไอ้เรื่องของเรื่องแจกก็ส่วนแจกนะแต่ว่าหลักๆคือสุดท้ายมันคือ product ถูกป่ะ product หลักของคุณตอนนี้มันเป็นผู้เล่นแบบเหมือนผู้เล่นเก่าแก่กันเยอะไม่ค่อยมีผู้เล่นใหม่เกิดถูกไหมแล้วต้องบอกตรงว่า mechanic เรื่องการสู้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหม่แล้วนะแล้วเกมมันยังมีสารพัดเนื้อเรื่องที่เต็มไปหมดอีก บางคนน่ะเขาเห็นเกมน่าเล่นก็คือจากเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งนะ จากเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งเลยนะ นะไล่ล่าสิ่งเลวร้ายกวาดล้างเป็นประจำนี่ไม่เล่นเหรอเนี่ย โอเคเล่นก็เล่น เลยงงอยู่ว่าพี่แกทำอะไรของพี่แกแปลกๆ ส่วน combat นี่คืออีกนานอ่ะ
深呼吸して。
คือมันพอมันไม่ใหม่แล้วเสร็จปุ๊บคือมันเต็มไปด้วยหลายๆข้อผิดพลาดที่เขาใส่ไว้ใช่ไหมอย่างผมยกตัวอย่างนะคือในยุคแรกอ่ะมันอาจจะทำได้แต่หลังๆมันอาจจะไม่ดีแล้วอย่างเช่นฝั่งของการที่ทำระบบเป็น
の中の大冒険、きっと楽しいよ。
part ของ กาชาชุดเก่าถูกปะสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้ตัว rerun แบบที่เป็นของ gen หนึ่งแทบไม่มีใครกดแล้วนะยกเว้นว่ากดเป็นตัวละครทิ้งไว้จาก BP อะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำการรอดูว่าจะมีตัวของกุญแจสวรรค์ดอกใหม่โผล่มาไหม มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เลยไม่ค่อยโอเคนะครับ ไม่ค่อยโอเคแบบไม่ค่อยโอเคอะ
姉です。うんうん。
どこだろうと君がいる場所ならいいの。
เรื่องเลยวุ่นวายมากขึ้น แล้วเคสนี้คือบทเนื้อเรื่องตอนนี้ที่แบกอยู่ก็คือเป็นกิจกรรมนะเว้ย เอาจริง แบบของแท้มากก็เลยงงๆอยู่ แบบนี้ไม่ดีนะหมายถึงว่าระยะยาวอ่ะ กิจกรรมจริงๆคือมันเป็นแบบเหมือนก็ตามหลักแค่ช่วงเดียวป่ะที่ผม เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีอะไรจะบอกว่าตะกี้คือจับผิด
奈落で凍えなさい。受け止められる？あがいても無駄なの。いや、準備はいいかしら。
ไหนวะเนี่ยแป๊บนึง อ๋อมุ่งอยู่นี่
ご褒美をあげる。
氷のベッドで寝かしつけてあげる。
มันถึงบอกว่าผมแปลกอะแต่ในความเป็นจริงผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำอะไรแบบนี้นะมันหมายถึงว่า story หลักแบบ มึงเกินเยียวยาแล้วหรือเปล่าถึงมาแบบจะเน้นที่อีเวนต์อย่างนั้นอะ
お返しよ。
เล่นแล้วไม่ชินว่ะชินอาจารย์อี้ฉวนมากกว่า ไม่ไรนะได้เหมือนกัน ช่วงเนี้ยที่ดีสุดเลยเรื่องบทคงเป็นเกนชินแหละส่วนฝั่งของเซเลตช่วงนี้ก็ drop นะคือหลังจากเนื้อเรื่องที่เป็นตัวของยูซึฮะกับตัวอลิสอะผมว่าการเล่าเรื่องบางอย่างก็ยังไงยังไงอยู่คือบทตัวละครกับ concept character design มันแบบ มันก็ถามว่ามันก็ใช้ได้แหละแต่มันแปลกอะบางอันน่ะ
習って覚えよ。
แล้วบางอันรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับที่เขาต้องการจะขายอะถ้าถามผม อย่างตัวยิตาลิเนี้ยจะขายเซ็กซี่ดันเจอบทแบบเป็นสาวน้อยเลยอ่ะ
お返しよ。
ก็เลยแปลก
安らかに眠って。行くわね。
คือแบบเหมือนแบบจะปูเรื่องราวแต่ว่าคือทำมาแล้วแบบจะเซ็กซี่แต่ว่าอ่อนแอแบบก็เลยงงๆ ถ้าจะขายอย่างเงี้ยคือตามหลักคือต้องประมาณเจนโดอะครับกำลังดีถ้าพูดถึงนะจะขายเซ็กซี่แหละ
雑音消し去る。
นี่เราว่ากันตามเรื่องนะ ผมก็พูดตรงๆ <laughs> รู้สึกแหม่งๆอยู่ แต่ว่าพอตอนจังหวะช่วงขายอะคุณต้องดูว่ากิจกรรมที่เข้าเป็นไงผมยังไม่ได้เล่นไง
私の番ね。
แต่ก่อนหน้านี้คือบทในกิจหลักที่แบบว่ามีตัวเขาเป็นเมนน่ะไม่รู้สึกว่าผูกพันเลย รู้สึกแค่ว่าแบบ
戦開始。
น้องมันดูน่าสงสารเนาะ เหมือนมันผิดวัตถุประสงค์อะไรไปนิดสักอย่างหนึ่งอะ แต่ถามว่าเคลียร์ปมเร็วดีไหมก็ดีครับเพราะว่าเขาเอาเรื่องของพ่อแม่ยิตาลิไปเล่าตรงนู้นในกิจกรรมเนาะ แต่มันพันกับเนื้อเรื่องที่เป็นคอด้วยเนี่ยสิก็เลยแบบกำหมัดกำหมัดอยู่เหมือนกัน แต่นิดเดียวนะไม่ได้หนักมากแต่ของลางดาวเนี่ยหนักจริง เอาตรงไปตรงมาคือ gameplay ช่วงนี้ผมก็ไม่รู้สึกว่าบายนะ มันเป็น mechanic แบบที่ผมแค่รู้สึกว่าแบบก็เล่นก็เล่นอะประมาณนั้นอะ
お返し。
เก็บของไปงั้นอะไม่ได้รู้สึกว่า
雑
mechanic ใหม่สนุกเลยด้วยซ้ำ
消し去る。
pain มากกว่าด้วยซ้ำในการจัดทีมอะ รู้สึกว่ามันลำใยจัดมาก
安らかに眠って。危ない。
คนอื่นแล้วนะ
花火大会。
โอเคอันนี้รอใช้ skill เติม
ご褒美をあげる。じゃあ、行くわね。
風に見せ場です。これはどう？
ここで決定だね。さあ、みんなでバラバラにするのよ。
<laughs> อันนี้นี่คืออาการติดม้าขั้นหนักใช่ไหมหมายถึงเกมม้านะไม่ใช่ม้าแบบนั้นนะเดี๋ยวเข้าใจผิด มันเต็มยังวะขาดอะไรบ้างวะวีคนี้จำไม่ได้อะ50แล้วโอเคอยู่ วัดล้างเป็นประจำบันดิกนิดเดิลวันนี้ไปตรงนี้ก่อน
午後の日差しはことのほか気持ちよく。
ช่วงเนี้ยกลมกล่อมสุดคือจี
そうですね。
กำลังดีเลยแต่ไม่ชอบเรื่องที่เขา
D マイナーの豊穣の香りとでも言いましょうか。
ยัดพวก story พิเศษอะคุณไปแบบเหมือนต้องได้ตัวมาก่อนอะไรเงี้ย คือมันถามว่าบางอย่างมันก็ มันมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องในเกมอะแบบที่ชัดๆเลยอะมันไม่ได้เป็นกิมมิคพิเศษอะสิ ก็เลยมีจุดที่ไม่โอเคเรื่องนี้อยู่ แล้ว benefit บางอย่างพี่ก็เอาเกินไป
このかぐわしい曲の数々とともに、
แบบไม่มีทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมีนะ
あなたのご来店を静かにお待ちしております。
ก็เลยแบบ ใช่เหรอวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ความรู้สึกเป็นงั้นอะ ความรู้สึกเป็นงั้น ใช้ได้อยู่เนี่ย
またのご来店をお待ちしております。
แล้วช่วงนี้ก็คือ End Game ขายหนักแต่ว่าเรื่องใช้ได้อยู่ End Game จริงๆที่ขายหนักเลยคือตอนนี้มีรางดาวหนักจริงแล้วก็มีเกนชินที่ต้องใช้ตัวเยอะมาก ส่วนเซเลตไม่ได้ขนาดนั้นก็คือเรื่อยๆอ่ะ แต่มันจะมีแบบที่เป็น End Game แบบที่โผล่มาแล้วใช้ตัวเยอะอยู่นะ คือน่าจะต้องแทบมีทุกตัว ไอ้ล่าสุดอ่ะอันนั้นก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนกัน กี่วันวะเนี่ย3 วัน3 วัน 3 วันเหรอ วันนี้วันอะไรวะวันนี้วันพฤหัส ศุกร์เสาร์น่าจะประมาณจันทร์หน้าเปิดโอเค
深呼吸して、いざ幕開けね。
สุดท้ายโฮโยก็อย่างน้อยก็จะเป็นค่ายที่กาชาไม่แรงมากหมายถึงถ้าเทียบกับค่ายอื่น
夢になっちゃった。
หลายค่ายอะนะ ก็ทำใจ เดี๋ยวเอายิดาริเข้ามาเล่นก่อนเพราะว่าผมไม่ชินตัวละครนี้ยังหนักเลย แต่จริงๆพูดถึงบันทึกเคียงจันทร์ผมอยากให้เล่นเป็นนี้มากกว่าว่ะเป็นแบบ
これでしょ。
เหมือนกับว่าถ้าให้เล่นมาไหนๆก็เล่นใช่ไหม
頭を冷やしましょう。もうお手上げ。え、いいわよ。行くわね。やっそこまでよ。
อยากให้แบบมันเล่นเป็นรูปได้นะ โอเค ตี 2แล้ว เอามาเดี๋ยวผมจะเอ็นไลฟ์นี้ไว้แค่นี้นะครับก็พรุ่งนี้ก็คงมาอีกแหละแต่ว่าขอดูเวลาก่อนนะเพราะว่าต้องพักบ้างแล้วแหละ
忘れ物になっちゃった。
มันเยอะน่ะ มันเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้หลายๆอย่าง ก่อนไปนิดนึง ก็เจอกันนะครับ ไปก่อนแล้ว สู้ๆทุกคน